วัสดีนะครับเพื่อนๆครับเข้าใกล้กล้องขยับเข้ามาใกล้อยู่ก็ได้สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้แอดมินก็จะมา พูดให้ฟังนะครับว่า หนึ่งวงบ่อเนี่ยครับหนึ่งวงบ่อเนี่ยครับหนึ่งวงบ่อเนี่ยครับ แล้วที่เราปลูกมะนาวเนี่ยช้าๆก็ได้มันจะค่อยจำไม่ทัน หนึ่งวงบ่อเนี่ยนะครับว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ถ้าเราไปซื้อต้นมะนาวนะครับตามท้องตลาด ซื้อต้นมะนาวเนี่ยตามท้องตลาดนะครับ ก็จะประมาณ อะไรอ่ะแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแล้วแต่พันนะครับร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบก็ว่ากันไปนะครับต้นมะนาวอันนี้เราตอนกิ่งมาเองนะครับก็ลด ลดงบประมาณไปทีนี้วงบ่อครับ แอดมินซื้อมาฝาบวกท่อร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบสมมุติว่าตัวนี้ร้อยยี่สิบก็จะเป็นเท่าไหร่ละร้อยแปดสิบบวกร้อยยี่สิบสามร้อยเป็นสามร้อยนะครับสามร้อยทีนี้ ปูนข้อมูลสัตว์ ยี่สิบสามสิบบาท สามสิบบาทก็เป็นสามร้อยสามสิบ แกบดำหกสิบ เป็นเท่าไหร่ละ สามร้อยสามสิบเป็นสามร้อยเก้าสิบใช่ไหม
ตามร้อยหนึ่งไม่ได้ตัว
แกบดำ แกบดำหกสิบแกบดำหกสิบแต่ว่าตัวเนี้ย แกบธรรมดาเนี่ย สิบบาท แต่กินเป็นอะไรสามร้อยหกสามร้อยเจ็ดสามร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับเป็นสามร้อยเจ็ดสิบแล้ว แล้วก็ อันนี้แอดมินซื้อมาถุงใหญ่นะครับนี่เป็นกระสอบใหญ่อย่างเงี้ยนะครับมีกระสอบเล็กและกระสอบใหญ่กระสอบใหญ่นี่ร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบประมาณนั้นตอนนั้นนะครับนะบวกสามร้อยห้าสี่ร้อยห้าร้อย ก็ประมาณหนึ่งวงบ่อก็ตกประมาณห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งวงบ่อก็ประมาณห้าร้อยบาทพอเราได้วัสดุตรงนี้นะครับก็จะนำมาคลุกดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะเอาลงนะครับเราก็คลุกให้เข้ากันก่อน ให้มันเข้ากันนะครับแล้วค่อยเอาลง คลุกให้เข้ากัน ก็ท่านไหนที่จะปลูกมะนาวก็พิจารณากันนะครับ หนึ่งวงบ่อ มะนาวหนึ่งวงบ่อต้นทุนประมาณห้าร้อยนะครับอันนี้อันนี้นับแล้วประมาณห้าร้อย ห้าร้อย เห็นเขาบอกว่าปลูกได้ประมาณเท่าไหร่อายุห้าปีนะครับอายุงานประมาณห้าปี ก็ลองดูว่าคุ้มไม่คุ้มกับปลูกลงดินนะครับ อันนี้แอดมินก็ทดสอบเฉยๆนะครับแอดมินก็ทดสอบเฉยๆก็เป็นช่วงทดสอบครับไม่กี่บ่อครับไม่กี่บ่อเราได้กี่บ่อละ นะครับ หนึ่งบ่อเพิ่งทำได้ตัวนั้นหนึ่งบ่อแล้วก็ตัวนี้หนึ่งบ่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งบ่อ กะไว้ห้าบ่อครับ กะไว้บ่อนั้นด้วยแล้วก็บ่อนั้นด้วย นะครับ ก็กะไว้ประมาณห้าบ่อนะครับกะไว้ประมาณห้าบ่อปิดก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยต่อ ก็อันนี้นะครับหลังจากที่เราผสมได้ชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นชั้นแรกนะครับก็ คลุกไปนะครับ วัสดุปลูกนะครับก็จะมี แกบเผาแกบดิบ แล้วก็ อะไรอะ
ปุ๋ยขี้ม้า
ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับแต่ว่าอันนี้ปุ๋ยขี้ม้าจากเพื่อนนะครับไม่รู้เป็นไงปุ๋ยขี้ม้า <laughs> แล้วก็
แกลบดำ
แกลบดำแกลบดำแล้วมั้งขุยมะพร้าวสับนะครับ ขุยมะพร้าวแบบละเอียดนะครับตัวนี้ไปซื้อแบบละเอียดมาถ้าเราคลุกชั้นแรกได้ก็ ขึ้นเหยียบได้ไหม
แล้วก็แกบ
เหยียบอ่า เหยียบดิบเอาละขึ้นเหยียบเลย เอาเดี๋ยวเฉพาะด้านขอบมันครับด้านขอบมันตรงกลางมันเว้นไว้ ให้มันแน่นๆเฉยๆจะได้ใส่ได้เยอะๆ เพราะว่า ตัวนี้ต้องอาศัยน้ำหนักแฟนเขาตัวใหญ่กว่า <laughs> นี่นะครับ ก็เหยียบไปนะครับ อ่า บดอัดนะครับอันนี้เราได้ชั้นแรกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำชั้นสองนะครับก่อนที่จะเอาต้นมะนาวลงนะครับเพื่อนๆครับอย่าเพิ่งดิยังไม่ได้นี่เลยเอาโชว์ไม้ก่อน อันนี้ไม้ตรงนี้นะครับก็จะมาไว้ตรงนี้ก็เพราะว่าการ การมะนาวเนี่ยนะครับสุดพอถ้าเราปลูกนานๆนะครับเห็นใน YouTube เขาก็จะซุดตัวนะครับเราก็เลยจะเอาท่อนไม้เนี่ยลองนะครับเอาเลยแม่ เออ ท่อนไม้นี่ลอง อ่า ลองไว้ไม่ให้ ต้นมะนาวเขาซุดนะครับพอเราปลูกเราก็จะไปตั้งเลยนะครับ อ่าเทคนิคเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับอันนี้เป็นการทดสอบ เพราะว่าถ้าใช้วัสดุอื่นมันก็จะอะไรอะ ไม่ย่อยสลายนะครับอันนี้ก็แฟนก็จะเอามะนาวนะครับ มาตั้งเลยนะครับเกลียวอีกก็แม่เกลี่ยพื้นมันออกก่อนก็ได้จะได้ตั้งตรงๆอ่าอย่างนั้นก็ได้ อันนี้ก็ต้นมะนาวที่เรา ก็เดี๋ยวตอนกิ่งเองนะครับพอตอนกิ่งก็จะได้ประหยัดงบประมาณนะครับ วงบ่อนี้ที่คำนวณคร่าวๆก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ลงทุนต่อต้นนะครับถือทุกอย่างนะครับ ลงทุนต่อต้นเป็นตั้งแต่วัสดุปลูกเนี่ยครับก็ลองดูนะครับ ก็ทดสอบไม่เยอะครับก็คงจะแค่ห้าวงบ่อนะครับคงจะห้าวงบ่อก็เพิ่งได้หนึ่งวงบ่อนะครับสอง สามนะครับอันนี้ก็ไปทำสักห้าวงบ่อก่อนนะครับ ก็ทำตามงบประมาณนะครับทำตามงบประมาณแล้วก็เป็นการทดสอบไปในตัวนะครับ ก็เป็นการทดสอบไปในตัว ส่วนบรรยากาศรอบนอกโอ้โหสวยครับ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดครับคงจะเสร็จห้าบ่อนี่ก็จะเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาว่างเสาร์อาทิตย์นะครับก็ใช้เวลาว่างเสาร์อาทิตย์นึงเราก็ไปเอา ตรงนั้นด้วยนะครับเหลืออีกสองบ่อนะครับก็ใช้เวลาว่างเสาร์อาทิตย์ในการมาทำสวนเกษตรกับแฟนนะครับผมครับก็ เพื่อนๆที่ลองปลูกที่ชอบปลูกหรือก็อะไรก็ลองคำนวณดูนะครับจะทำยังไงเราจะได้ประหยัดต้นทุนนะครับหลัก แต่ตัวนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับเป็นการทดสอบก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังขอบคุณที่ติดตามครับผมครับสวัสดีครับ